สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่กับ S หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และในวันนี้เราไปอยู่กันในเรื่อง The Flu มหันตภัยไข้หวัดมฤตยูหนังก็เริ่มเรื่องไปที่แรงงานต่างด้าวกลุ่มหนึ่งได้ลักลอบเดินทางจากฮ่องกงมายังประเทศเกาหลีใต้ พวกเขาหลบเข้ามาในตู้คอนเทนเนอร์และเดินทางโดยเรือแบบผิดกฎหมาย หนึ่งในคนงานพวกนั้นก็มีอาการป่วยและไออยู่ตลอดเวลา ด้วยความที่กลัวว่าตัวเองจะไม่ได้เดินทางไปทำงาน เขาจึงโกหกนายหน้าว่าตัวเองไม่ได้ป่วยเก้าวันต่อมาที่ท่าเรือพยองแท็กกับตู้คอนเทนเนอร์ที่ลักลอบขนแรงงานมา และภาพก็ตัดมาที่เขตบุนดังในเกาหลีใต้ หนึ่งในหน่วยกู้ภัยก็มีจีคูพระเอกสุดหล่อของเราในนั้นด้วย เขาได้หย่อนเชือกตัวเองลงมาช่วยคนที่ขับรถตกลงมาในหลุมก่อสร้าง พอเปิดประตูรถยนต์ออกมาได้ พระเอกของเราก็ตกหลุมรักเธอเลยทันที และนี่ก็คือนางเอกของเรื่อง เธอมีชื่อว่าอินเฮ พอจีซูจะอุ้มเธอออกมา กระโปรงของเธอมันก็ดันไปติดกับเบาะ เขาจึงดึงมันให้ขาดออก อินเฮก็กรีดลั่น หาว่าจีกูจะลวนลาม จีกูก็ได้บอกกับเธอว่า ในเวลาแบบนี้ใครจะคิดลวนลามคุณได้ จีกูก็เลยเอาผ้ามาคลุมให้เธอ สุดท้ายเขาก็ได้ช่วยให้นางเอกออกมาได้ทันเวลาพอดี จีกูก็ได้นำกาแฟมาให้เธอ หวังว่าจะทำคะแนนสักหน่อย กำลังชวนคุยกันแบบเนียนๆ อินเฮก็ได้บอกว่าเราไม่มีอะไรติดค้างกันนะ เพราะว่ามันเป็นงานของคุณอยู่แล้ว สิ่งที่เธอพูดก็ทำจีกูหน้าแห้งไปเลยทีเดียว อินเฮก็ได้ขอให้จีกูลงไปช่วยหากระเป๋าให้ เพราะในนั้นมันมีข้อมูลสำคัญอยู่ แต่จีกูก็ได้ปฏิเสธเพราะหลุมมันถูกปิดไปแล้ว ในคืนที่ฝนตกก็มีนายหน้าค้ามนุษย์สองพี่น้องมาแอบเปิดตู้คอนเทนเนอร์เพื่อขนแรงงานออกมา แต่เขาก็ต้องพบว่าทุกคนได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว ศพของพวกเขานอนกองกันอยู่ในนั้น และมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมา แต่ก็ยังมีหนึ่งคนที่รอดชีวิตออกมาได้ เขามีชื่อว่ามอนไซ สองพี่น้องจึงพาตัวแรงงานคนนั้นหนีเข้ามาในเมืองด้วยกัน แล้วมอนไซก็ถือจังหวะที่สองพี่น้องนั้นเผลอแอบลงจากรถแล้วก็วิ่งหนีไป และผู้ที่เป็นน้องชายเขาก็มีอาการไอเหมือนกับว่าเขาป่วย พี่ชายของเขาก็ได้พาน้องชายมาซื้อยาที่ร้านขายยา แต่ทุกคนในร้านไม่มีใครใส่หน้ากากเลยสักคน และเขาก็ไอแพร่เชื้อไปทั่วร้านเลย เช้าวันต่อมา อินเฮก็ถูกศาสตราจารย์ด่า เพราะเธอทำข้อมูลวิทยานิพนธ์หาย ซึ่งข้อมูลนั้นมันก็ติดอยู่ในรถของเธอ ตัดภาพมาที่จีกู เขาก็ยอมลงไปเอากระเป๋าของอินเฮขึ้นมาจนได้ และก็ได้รู้ว่าเธอนั้นเป็นหมอ ซึ่งในตอนนั้นลูกสาวของเธอก็ได้โทรเข้ามาที่มือถือพอดี และทำให้ทั้งสองได้มาพบเจอกัน ซึ่งเด็กหญิงที่หน้าตาน่ารักพูดเก่งคนนี้ ก็คือมิเลลูกสาวของอินเฮนั่นเองก่อนที่จะแยกย้ายจากกันไป มิเลก็ได้ขอนำบัตรของเขาเอาไว้ เผื่อว่าแม่ของเธอจะลืมของไว้อีก เธอจะได้ติดต่อกลับมาหาเขาได้ ซึ่งภายในวันเดียวกัน เชื้อไข้หวัดก็ได้แพร่กระจายไปในหลายพื้นที่แล้ว โดยผู้ที่แพร่เชื้อไข้หวัดนั้น ไอจามแบบไม่ปิดปากเลยสักคน และแล้วมิเรก็เอากระเป๋าให้แม่ของเธอ และในเย็นวันเดียวกันนั้น เมื่ออินเฮเธอทำอาหารให้ลูกอยู่ ก็มีสายด่วนจากโรงพยาบาลโทรเข้ามาบอก ว่ามีผู้ป่วยเคสฉุกเฉิน ให้เธอรีบเข้ามาที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ เพราะผู้ป่วยเคสนี้ติดเชื้อขั้นโคม่า ต้องทำการรักษาด่วน และเชื้อที่ได้รับมานั้น มันเป็นเชื้อไวรัสที่ไม่มีใครเคยรู้จักมาก่อน ซึ่งก็ทำให้ทีมแพทย์ต้องระดมกำลังมาแก้ไขสถานการณ์ในตอนนี้ งานของเธอเลยทำให้มิเลต้องอยู่ที่บ้านตามลำพัง มิเลถือจานอาหารเดินออกมาจากบ้านเพื่อเอาอาหารมาให้แมวแถวนั้นกินและเธอเกือบถูกรถชนโชคดีที่มอนไซซ่อนตัวอยู่แถวนั้นเขามาช่วยชีวิตเธอไว้ได้ทันมอนไซก็ได้สั่งให้มิเลอยู่ห่างตัวของเขาเอาไว้เพราะกลัวว่ามิเลจะติดโรคจากอาการป่วยของตัวเองเมื่อมิเลเห็นว่ามอนไซป่วยเธอจึงโทรหาจีกูเพื่อให้มาช่วยมอนไซพอมิเลพาจีกูมาที่ที่มอนไซซ่อนตัวอยู่ก็ไม่พบว่าเขาอยู่ที่นี่อีกแล้วมิเลจึงชักชวนให้จีกูออกตามหามอนไซอีกครั้งเมื่อหามอนไซอยู่นั้นก็ยังไม่พบตัวจีกูจึงพามิเลเข้ามานั่งพักทานอาหารในห้างก่อนนั่นจึงทำให้เขารู้ว่าอินเฮกับสามีได้เลิกลากันไปนานแล้วและตอนนี้เธอก็อยู่กับลูกสาวเพียงสองคนเท่านั้นเมื่อได้ฟังแบบนี้แล้วก็ทำให้จีกูใจชื้นขึ้นมาได้หลังจากที่กินอิ่มแล้วมิเลก็ได้เผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัวจีกูก็เลยตัดสินใจอุ้มเธอกลับไปส่งที่บ้านแต่ระหว่างทางที่เขากำลังจะเดินออกจากห้างไปนั้นจีกูก็ดันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสลบอยู่บนบันไดเลื่อนเขาจึงตัดสินใจวางมิเลเอาไว้ก่อนแล้วก็วิ่งไปช่วยผู้หญิงคนนั้นเลยทันทีซึ่งเธอคนนี้ก็มีอาการไอออกมาเป็นเลือดจนผู้คนภายในห้างต่างก็พากันตกใจเมื่อมิเลตื่นขึ้นมาไม่เห็นจีกูเธอจึงเดินออกตามหาทางโรงพยาบาลบุญดังในตอนนี้ก็เต็มไปด้วยผู้ป่วยที่ติดเชื้อพวกแพทย์และนักการเมืองก็กำลังจะพากันอพยพหนีแต่อินเฮเธอต้องมาหาลูกสาวก่อนซึ่งผู้ป่วยติดเชื้อในตอนนี้มันก็ได้เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องจนทางรัฐบาลได้ออกมาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินพวกเขาสันนิษฐานว่านี่อาจจะเป็นเชื้อไวรัสไข้หวัดนกสายพันธุ์ใหม่ที่กลายพันธุ์และทวีความรุนแรงมากกว่าเดิมอีกหลายเท่าซึ่งผู้ป่วยที่ติดเชื้อจะมีอาการไอรุนแรงไอเป็นเลือดและตายลงในเวลาต่อมาที่ห้างในตอนนี้ก็เกิดความชุลมุนวุ่นวายจีกูกับอินเฮก็ได้ช่วยกันออกตามหามิเรต่อและแล้วพวกเขาก็พบกันในที่สุดทางห้างก็เห็นว่าสถานการณ์เริ่มเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆพวกเขาจึงจัดการปิดประตูเอาไว้เพื่อขังผู้ติดเชื้อไม่ให้ออกไปแพร่เชื้อได้นั่นก็ทำให้จีกูพยายามพังประตูเหล็กเพื่อช่วยคนข้างในพอเห็นว่าข้างในนั้นก็ยังมีผู้ที่ไม่ติดเชื้ออยู่ในนั้นด้วยจีกูก็ได้สั่งให้อินเฮกับมิเรหนีไปก่อนแล้วเขาจะตามไปทีหลังในที่สุดรุ่นพี่ของจีกูได้นำเครื่องตัดเหล็กมาตัดประตูช่วยชีวิตทุกคนได้จนสำเร็จด้านอินเฮเธอก็พาลูกสาวเข้าไปขึ้นเครื่องอพยพไม่ได้เพราะมิเลเธอมีอาการไอเจ้าหน้าที่จึงไม่สามารถปล่อยให้เขาผ่านเข้าไปได้แม้ว่าอินเฮจะเป็นหมอวิจัยเชื้อไวรัสก็ตามในเวลาเดียวกันกองทัพทหารก็ได้ถูกส่งให้เข้ามาช่วยเหลือและกักบริเวณชาวเมืองบุนดังเพื่อควบคุมไม่ให้เชื้อแพร่กระจายไปยังกรุงโซลซึ่งในตอนนี้ก็ยังไม่มีการค้นพบตัวยาที่สามารถจะรักษาโรคระบาดนี้ได้เท่ากับว่าผู้ที่ติดเชื้อในตอนนี้ต้องตายสถานเดียวส่วนคนที่ได้รับการตรวจร่างกายแล้วจะถูกนำตัวไปยังโซนปลอดเชื้อเพื่อรอดูอาการอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงส่วนคนที่พบเชื้อจะถูกคัดออกมาเลยทันทีในขณะที่ทำการตรวจร่างกายอยู่นั้นอินเฮก็ได้สังเกตเห็นรอยผื่นที่หลังหูของลูกสาวเธอก็รู้ทันทีเลยว่าลูกสาวของตัวเองนั้นได้รับเชื้อเข้าไปแล้วอินเฮก็ให้ลูกสาวแอบหลบเข้าไปเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันไปอยู่ในเต็นท์ใครเต็นท์มันแต่อินเฮกับลูกสาวได้อยู่ในเต็นท์ข้างๆจีกูกับรุ่นพี่ของเขามิเลก็ได้พยายามกั้นไอเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่ถูกแยกกับแม่และพระเอกก็ได้เห็นคนคนหนึ่งที่เขารู้จักชายคนนั้นเขามีชื่อว่าจุนกุ๊กเขาเป็นผู้บังคับบัญชาหน่วยกู้ภัยในเขตชุนนำเวลาต่อมา รุ่นพี่ของจีกูก็ได้มากระซิบกับจีกูว่าฉันได้ข่าวมาว่าคนที่ติดเชื้อพวกเขาจะแยกตัวออกไปยิงทิ้งที่ชั้นใต้ดินเมื่ออินเฮได้ยินแบบนั้นแล้วเธอก็หน้าแห้งไปเลยทีเดียวพระเอกก็มีน้ำใจเอามาม่าให้นางเอกกินแต่เธอไม่ยอมกินมันเกรงใจกันไปมาสุดท้ายมาม่าก็หกอดกินกันไปทั้งคู่และในจังหวะนี้พระเอกก็ได้เห็นผื่นที่ตัวของมิเลทำให้เขารู้ทันทีว่ามิเลติดเชื้อแล้วทั้งสองคนก็ได้ออกมาคุยกันอินเฮก็ได้ขอร้องให้พระเอกเก็บไว้เป็นความลับเธอไม่อยากจะแยกกับลูกและเธอเป็นหมอเธอจะต้องหาทางรักษาลูกสาวของเธอให้ได้เพียงแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้วิธีรักษาก็เท่านั้นเองอินเฮก็ร้องไห้โฮเธอก็โทษตัวเองที่ดูแลลูกสาวไม่ได้ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ได้หาตัวมอนไซจนเจอและเขาเป็นเพียงคนเดียวที่มีภูมิต้านทานไข้หวัดในตู้คอนเทนเนอร์นั้นมอนไซจึงถูกนำตัวไปที่แลบเพื่อหาทางรักษาหมอคนอื่นๆก็ได้มาตามหานางเอกจากที่พักเพื่อไปคิดค้นหาทางรักษาเธอจึงฝากลูกไว้กับพระเอกและพระเอกก็ให้วิทยุสื่อสารเพื่อติดต่อกันด้วยนางเอกก็ได้มาทำการวิจัยทำแอนติบอดีเชื้อไวรัสจากร่างกายของมอนไซจากนั้นอินเฮก็ได้กลับมาหาลูกสาวเพื่อแอบพาตัวเข้าไปรักษาแต่เจ้าหน้าที่ก็ได้มาถามหาหมายเลขสองศูนย์หกหกว่าให้อยู่ในเต็นท์ก่อนซึ่งหมายเลขนั้นก็เป็นหมายเลขของมิเลลูกสาวของเธอนั่นเองพระเอกก็เลยตัดสินใจแลกบัตรกับนางเอกเพื่อให้เธอพาลูกสาวไปรักษาตัวแล้วจีกูก็ถูกนำตัวไปที่โซนกักตัวผู้ติดเชื้อภาพก็ตัดมาที่ฐานบัญชาการเมื่อครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วประธานาธิบดีหรือผู้นำจะสั่งปล่อยตัวที่ไม่ได้ติดเชื้อแต่ตัวแทนหมอจากอเมริกาก็บอกว่าพวกเรายังปล่อยประชาชนตอนนี้ไม่ได้นะแล้วสสก็ได้มาย้ำอีกเสียงว่าจะให้คนที่อาจติดเชื้อ สองแสน กว่าคนออกไปข้างนอกไม่ได้เพราะมันอาจจะเสี่ยงติดกันทั้งประเทศผู้นำจึงตอบกลับไปว่าจะให้ผมขังประชาชนของผมอยู่ในนั้นไม่ได้หรอกนะผมต้องรักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนทางฝ่ายตัวแทนของอเมริกาก็ไม่เห็นด้วยเพราะพวกเขาก็ยังไม่แน่ชัดว่ามอนไซจะมีภูมิคุ้มกันโรคได้จริงๆถ้าปล่อยประชาชนไปแล้วเชื้อไวรัสอาจจะแพร่กระจายทำให้คนทั่วโลกตายกันหมดก็ว่าได้ตัดมาที่ห้องแลบเมื่อหมอทุกคนออกไปพักอินเฮก็พบว่ามิเลลูกสาวของตัวเองอาการแย่ลงเรื่อยๆอินเฮก็เลยอุ้มลูกสาวมาที่ห้องแลบและขอร้องให้มอนไซช่วยเธอสกัดแอนติบอดีรักษามิเลลูกสาวของเธอและเมื่อมอนไซรู้ว่าเด็กคนนั้นคือมิเลเขาจึงยอมให้ความร่วมมือเพราะมิเลเคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้ในที่สุดนางเอกก็สามารถสกัดแอนติบอดีได้สำเร็จและฉีดเข้าไปที่ร่างกายของมิเลพอสมควรแต่แล้วเธอก็ถูกเจ้าหน้าที่จับได้และถูกยิงยาสลบไปส่วนมิเลก็ถูกนำตัวมาที่เขตผู้ติดเชื้อพระเอกก็ได้เห็นว่ามิเลถูกนำตัวไปพอดีเขาจึงขัดขืนรีบวิ่งตามไปจนไปพบว่าคนที่ติดเชื้อได้ถูกจับมาฆ่าทิ้งจริงๆและบางคนก็ถูกจับยัดถุงทั้งๆที่ยังไม่ตายด้วยซ้ำและพอเขาตามออกไปก็ต้องพบกับลานเผาศพขนาดยักษ์แต่จีกูก็ยังไม่ยอมแพ้เขาได้วิ่งตามหามิเลต่อไปนางเอกก็ได้คิดว่าลูกสาวของตัวเองได้ตายไปแล้วเธอยืนใจสลายอยู่พักหนึ่งแล้วเพื่อนหมอก็ได้มาตามให้หนีไปด้วยกันเพราะว่าเหตุการณ์มันได้บานปลายไปแล้วสุดท้ายพระเอกก็ได้ตามหาตัวมิเลจนเจอจากเสียงโทรศัพท์ของเธอและก็พบว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ตัดมาที่สองทหารเพื่อนรักกันซังยองเขาติดเชื้อแล้วและชุนไม่อยากจะให้เพื่อนตายทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกันจนซุนหันไปเห็นแม่ของตัวเองที่กำลังถูกนำตัวมาที่สถานที่ฆ่าผู้ติดเชื้อชุนเสียใจอย่างมากที่เห็นแม่ของตัวเองอยู่ที่นี่ เขาได้ถอดหน้ากากออกและเข้าไปโหมกอดแม่ของตัวเองและในพื้นที่นั้นก็เกิดชุลมุนขึ้นเมื่อเขาต่อต้านการฆ่าแม่ของตัวเองโดยประชาชนคนอื่นๆก็ตามมาดูด้วยเขาก็ได้ตะโกนบอกกับทุกคนว่าที่นี่ไม่มีการรักษาอะไรทั้งนั้นและควันที่เห็นพวกเขาก็ได้นำผู้ติดเชื้อไปเผาที่นั่นสุดท้ายซังยองก็ถูกยิงแต่ก็ทำให้พวกเขาได้รู้ถึงเหตุการณ์ที่รัฐบาลได้ทำกับประชาชนทุกคนก็เลยตามมาดูที่หลุมเผาศพและเห็นว่าพระเอกกำลังถูกรุมจับตัวอยู่พวกเขาก็เลยลงมาช่วยไล่ให้พวกทหารออกไปตัดมาที่รถพยาบาลที่นางเอกอยู่พวกเขาก็ถูกประชาชนเข้ามารุมทึงและก็ทำให้วิทยุสื่อสารของนางเอกตกลงจากรถไปมอนไซรู้ว่าไอ้นั่นเอาไว้สื่อสารกับมิเลเขาจึงกระโดดลงไปเอามันมาให้นางเอกแต่มอนไซก็ถูกพี่ชายของผู้ติดเชื้อคนแรกใช้มีดแทงเข้าไปสามทีส่วนจีกูก็อุ้มมิเลวิ่งตามรถตู้พยาบาลไปแต่วิ่งยังไงก็วิ่งไม่ทันนางเอกก็เลยใช้วอลที่มอนไซเก็บมาให้วิทยุคุยกับจีกูและเมื่อเธอรู้ว่าลูกสาวยังมีชีวิตอยู่และอาการดีขึ้นเธอก็ดีใจเอามากๆจึงได้นัดกันให้ไปเจอที่พรมแดนของเมืองภาพก็ตัดมาที่พรมแดนบุนดังประชาชนได้แห่กันมาที่นี่และกำลังปะทะกับเจ้าหน้าที่อยู่ในขณะที่เดินทางมามอนไซก็ได้ขาดใจตายก่อนรัฐบาลก็ได้เสียแอนติบอดีไปตัดมาที่ฐานทัพในตอนนี้รัฐบาลสั่งให้ทหารใช้อาวุธกับประชาชนได้โดยผู้นำประเทศไม่ได้เป็นคนสั่งจุนกุกตั้งใจจะยิงพระเอกทิ้งซะแต่รุ่นพี่คู่หูของพระเอกก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันจึงทำให้กระสุนพลาดไปโดนทหารก็เลยเกิดการสังหารประชาชนขึ้นที่ฐานบัญชาการก็เกิดปากเสียงกันระหว่างผู้นำและคนในพรรคโดยคนในพรรคส่วนมากรักตัวกลัวตายกันทั้งนั้นไม่สนใจประชาชนผู้บริสุทธิ์ของตัวเองเลยพระเอกต้องช่วยให้คนเจ็บเข้ามาหลบอยู่ที่ที่ปลอดภัยเขาจึงให้บิเลซ่อนตัวเอาไว้อินเฮก็พยายามวิ่งตั้งหน้าตั้งตามาที่พรมแดนเพื่อพบลูกสาวในฐานบัญชาการในตอนนี้ก็ได้ทราบแล้วว่ามิเลได้รับแอนติบอดีและเธอก็หายจากการติดเชื้อผู้นำจึงได้โทรมายืนยันกับนางเอกในขณะที่ชุลมุนจีกูก็ได้พลาดกับมิเลไปจนได้เขากลับมาไม่เห็นมิเลอยู่ที่เดิมซึ่งมิเลก็ได้ถูกจุนจับมาพยายามสกัดสารจากตัวเธอเพื่อรักษาตัวเองแต่ก็ได้รุ่นพี่คู่หูของพระเอกเข้ามาช่วยมิเลไว้ได้ทันแต่รุ่นพี่คนนั้นก็ถูกจุนกุ๊กยิงจนได้รับบาดเจ็บสุดท้ายจีกูก็ตามมาช่วยไว้ได้ทันและอินเฮก็เห็นลูกสาวของตัวเองแล้วทั้งสองก็ได้วิ่งมาหากันโดยมีจีกูวิ่งตามมาเพราะเขารู้ว่ามิเลจะต้องถูกยิงแน่ๆและแล้วอินเฮก็ถูกยิงเข้าไปที่ไหล่เพราะว่าเธอวิ่งมาปกป้องลูกสาวของตัวเองจีกูก็ได้ประคองตัวเธอเอาไว้มิเลก็ตะโกนบอกกับพวกทหารว่าอย่ายิงแม่หนูอย่ายิงแม่หนูซึ่งบรรดาประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ต่างพร้อมใจกันเข้ามายืนปกป้องพวกเขาผู้นำก็ทนไม่ไหวแล้วก็เลยสั่งให้พวกทหารหยุดยิงแต่ว่านายพลมันก็ยังไม่ยอมมันก็ได้ส่งข้อความไปยังฐานทัพของอเมริกาว่าให้ส่งเครื่องบินรบทั้งหมดมาทิ้งระเบิดได้เลยผู้นำจึงบอกว่าคุณบ้าไปแล้วคุณจะฆ่าประชาชนของผมหรอนายพลก็ได้ตอบกลับมาว่า ในกรณีที่รัฐบาลเสียการควบคุม เรามีอำนาจสั่ง และระเบิดจะถูกทิ้งในอีกสิบนาทีกล้องวงจรปิดแถวนั้นก็ได้จับภาพมาที่มิเลกับพระเอกพวกเขาพูดคุยกันผ่านกล้องจนได้ความว่ามิเลคือแอนติบอดีที่สามารถเอาชนะเชื้อไวรัสได้ประธานาธิบดีจึงมั่นใจว่าเธอรักษาทุกคนได้เขาจึงตัดสินใจสั่งไปยังกองทัพทหารเกาหลีว่าให้ยิงเครื่องบินรบทั้งหมดที่ล้ำเข้ามาในน่านฟ้าของบุนดังทุกลำได้แต่นายพลมันก็ยังไม่ยอมอีกผู้นำก็ได้บอกว่าเห็นเด็กนั่นไหมคนพวกนั้นเป็นประชาชนของผมและผมจะสอยเครื่องบินรบของคุณให้หมดเลยพอเครื่องบินรบเข้ามาในเขตบุนดังกำลังจะโดนสอยและแววตาของประธานาธิบดีก็บ่งบอกว่าเขายอมตายเพื่อปกป้องประชาชนของเขาจนนายพลมันยอมแพ้สั่งให้เครื่องบินรบทั้งหมดกลับไปจากนั้นประธานาธิบดีก็ได้บอกกับประชาชนว่าผมประธานาธิบดีเกาหลีไม่ว่าพวกคุณจะเป็นยังไงรัฐบาลจะไม่ทิ้งคุณผมหยุดการโจมตีทั้งหมดเอาไว้แล้วโปรดเข้าไปพักผ่อนในที่ของท่านเราจะส่งทีมแพทย์ไปรักษาพอประชาชนได้ยินแบบนี้พวกเขาก็ดีใจใหญ่เพราะว่ารอดตายกันแล้วสถานการณ์ก็ดีขึ้นผู้นำก็ได้บอกกับสมาชิกรัฐบาลทุกคนว่าถ้าเด็กคนนั้นไม่มีภูมิต้านทานจริงผมจะรับผิดชอบทุกกรณีแล้วฉากก็ตัดมาที่พระเอกกำลังทำแผลให้นางเอกและกำลังจะส่งตัวมิเลขึ้นรถเพื่อไปสกัดเซรุ่มรักษาคนอื่นๆทั้งสามคนก็ได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขแล้วหนังก็ได้จบลง